สวัสดีครับผมโก Phenocon ครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการบางกอกบูริวาร์นะครับกับรายการ Interior Review ตอนนี้บ้านหลังนี้เสร็จแล้ว ตามผมมาเลยครับว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่ในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนห้องนั่งเล่นตรงนี้เราตกแต่งอย่างก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายไปคือ before decor นะครับ จะเป็นตรงนี้จะเป็นโครงไม้ข้างหลังนี้ แล้วก็กุด้วยไม้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นการตกแต่งความสวยงามด้วยลายหินอ่อนล้อไปด้วยสีขาวครีมเทาครับจริงๆ ตรงนี้ทั้งบ้านเลย เราจะใช้โทนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้หน้าบานเราตกแต่งไปด้วยคิ้วไม้นะครับ เป็นงานพ่นสีทั้งหมด ส่วนภายในจะเป็นชั้นปรับระดับทั้งหมดเลยทุกชั้นเลยครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักเราซ้อ สี่สิบห้า ข้างบนเพื่อที่จะเปิดง่ายนะครับ ทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ soft close ตรงนี้ก็เป็นบานเปิดครับ ภายในเหมือนเดิมครับ สามารถปรับระดับชั้นได้ ข้างใต้นี้ก็เป็นลิ้นชักนะครับ ตกแต่งหน้าบ้านเหมือนกันทุกบานเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นบานกระจกใส ตอนปิดเราก็สามารถที่จะปิดแบบ soft close ได้ครับ จะเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการซ่อนไฟทั้งหมดเลย ส่วนข้างบนเราได้ทำฝ้าหลุมครับ ตรงนี้ติดคิ้วรอบข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอีกโซนหนึ่งครับ โซนนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่โซนของรับประทานอาหารแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เอาไว้แบ่งกั้นโซนสำหรับห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องรับประทานอาหาร เราสามารถที่จะวางของได้หมดเลยครับ ตรงนี้ผมทำเป็นชั้นเอาไว้ แล้วก็ทำเป็น layer ต่างๆ เพื่อที่ให้แบบเกิดความสวยงามครับ มีลูกเล่นของมัน ส่วนตรงนี้เราสามารถที่เก็บของได้นะครับ ข้างในเหมือนเดิมครับ สามารถปรับระดับชั้นได้ ก็เป็นบานเปิด soft close เช่นเดิม ตรงนี้ผมทำให้มันกว้างมีความลึกนิดนึงเพื่อที่จะให้แบบว่าใส่ของได้ค่อนข้างลึกนะครับ ตรงนี้ ถัดมาตรงนี้จะเป็นการกุผนังครับ และเป็นงานพ่นสีทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นคิ้วไม้นะครับ แล้วก็ตกแต่งการซ้อการทำอะไรตรงนี้ให้เป็น layer นะครับ ตรงนี้เป็นงานพ่นสีทั้งหมด ส่วนตรงนี้นะครับยังไม่มีโต๊ะรับประทานอาหาร แต่ว่าอนาคตเขาจะเอามาตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้อยู่ระหว่างกลางตรงนี้พอดีเลย ตรงโคมที่เรามาติดตั้งก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ถัดมาตรงนี้จะเป็น island นะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ ตรงนี้ข้างบนจะเป็น top หินนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้สามารถที่จะแบบใช้งานต่างๆได้นะครับ ตรงนี้เป็นซ่อนไฟแล้วก็มีการปิดด้วยลามิเนตลายหินอ่อนนะครับ ตรงนี้ ส่วนถัดมาภายในภายในตรงนี้นะครับ จะเป็นบานเปิด เป็นการปรับระดับชั้นทั้งหมดเลย ตรงนี้เป็นบานเปิดทั้งหมดเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นบานเปิดเช่นเดิมครับ ภายในจะเป็นเหมือนกันทุกบานเลยครับ ก็คือปรับระดับชั้นได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปรับระดับชั้นได้หมดเลย ภายในของบานเปิดจะเหมือนกันทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ตามผมมาเลยครับ อ่าตอนนี้ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาได้เลยครับ ตรงนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งสำหรับห้องรับแขกนะครับ ถัดมาจากโซนรับประทานอาหาร ตรงนี้เราทำลิ้นชักเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับสำหรับให้แขกเข้ามานอนได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆนะครับ ข้างบนสามารถที่จะใส่ของสัมภาระกระเป๋าเดินทาง สามารถวางไว้ข้างบนได้ และข้างล่างก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ ส่วนข้างบนตรงนี้ครับสามารถที่จะเก็บของได้นะครับ แต่ว่าจะมีท่อแอร์โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอีกโซนนึงนะครับ ตามผมมาครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปส่วนห้องครัวนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทางเดินถัดมาจากห้องรับประทานอาหาร ก่อนที่จะเข้าไปที่ห้องครัวนะครับ มันจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง เราเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นตู้สำหรับโชว์ของนะครับ เอาไว้ใส่ของใส่สัมภาระอะไรต่างๆ เป็นบานเปิดนะครับ แล้วก็มีการซ่อนไฟ ส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะวางของ อย่างเช่นพวกกุญแจรถ หรือว่าอะไรต่างๆที่จะใช้ทันทีตอนที่ก่อนจะออกจากบ้าน ส่วนตรงนี้เป็นตู้วางรองเท้าเป็นบานเปิดนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการปรับระดับชั้นได้ สามารถที่จะเอาชั้นออกแล้วก็เก็บของได้เช่นกัน เป็นตู้อเนกประสงค์สามารถที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับ แต่ว่าเราก็ดีไซน์ไว้สำหรับใส่รองเท้านะครับ ส่วนถัดมาเป็นห้องครัวครับ ตามผมมาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะล้างจานสองหลุมได้ปกติเลยครับ ข้างล่างก็เป็นบานเปิด ตรงนี้เป็นบานเปิดเหมือนกันครับ บานเปิดภายในเหมือนเดิมเลย สามารถที่ปรับระดับชั้นได้ ส่วนตรงนี้เราจะเป็น fitting นะครับ เราสามารถที่จะเก็บอุปกรณ์ครัวได้นะครับ ใส่จานนะครับ เหมือนกันครับ soft close เช่นเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้ใส่ถังแก๊สครับ เราไม่จำเป็นต้องแบบยกถังแก๊สให้มันหนัก เราทำตรงนี้แล้วเลื่อนออกมา นี่สบายกว่าเยอะครับ เอาไว้ใช้ได้ครับ ตรงนี้ก็เป็น soft close เช่นเดิมพอเราติดตั้งครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ใช่ลิ้นชักครับ ตรงนี้เป็นบานหลอดเราทำให้มันสวยงาม แต่ตรงนี้สามารถที่จะเปิดได้ครับ เป็นลิ้นชักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบานเปิดเก็บของต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ข้างบนเป็นบานเปิดนะครับ เหมือนเดิมจะเป็นอย่างนี้ฟังก์ชันทุกตู้ของบานเปิดเลย จะเป็นสามารถที่จะปรับระดับได้หมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นแล้วก็โซนซักล้าง แล้วก็จะมีเป็นตู้บานเปิดข้างบนนะครับสำหรับเก็บของพวกผงซักฟอกอะไรต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็ทำเพื่อไว้ใส่ไมโครเวฟโดยเฉพาะ ข้างบนเป็นบานเปิดข้างล่างไว้ใส่อุปกรณ์ fitting เช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ลิ้นชัก soft close นะครับ ข้างบนเป็นบานเปิด แล้วก็หน้าบ้านจะตกแต่งไปด้วยคิ้วไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนห้องครัวตรงนี้เพียงเท่านี้พาขึ้นไปชั้นสองครับ ตามผมมาครับ ตรงนี้เราขึ้นมาชั้นสอง พอขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอโถงนะครับ ตรงนี้เป็นห้องโถงที่สำหรับที่เอาไว้สันทนาการเล็กๆนะครับ เอาไว้นั่งครอบครัวนะครับ สามารถที่จะติดตั้งทีวีได้ ตรงนี้เราตกแต่งไปด้วยการกุผนังแล้วก็ ติดผิวลามิเนตนะครับ ตรงนี้ตามที่ทุกคนเห็นเลย เราจะมีการซ้อร่องนะครับ แล้วก็ใช้ซิลิโคนดำทำตรงนี้ ส่วนข้างล่างเอาไว้วางของ แล้วตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักสามารถที่จะเก็บของได้หลากหลายเลย มีทั้งหมดสี่บานลิ้นชักนะครับ ตรงนี้ ส่วนข้างบนผมจะพาทุกคนมาครับ ตรงนี้ตรงนี้เลย เดินตามขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้จะเป็นหิ้งพระนะครับ หรือเราจะเรียกเป็นห้องพระก็ได้ครับ ตรงนี้ เราก็มีให้สำหรับวางชุดหมู่บูชาให้เยอะแยะเลยครับ เราสามารถที่จะเก็บของได้ นี่เรามีลิ้นชักด้วยนะครับ ใส่ธูปใส่เทียนไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปอีกโซนหนึ่งเลยครับ ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่กันที่ห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราเป็นการกุผนังหลังหัวเตียงนะครับ ตรงนี้พ่นสีติดคิ้วไม้นะครับ ส่วนตรงนี้เช่นเดิมเหมือนกันคิ้วไม้พ่นสีนะครับ ตรงนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นห้องโล่งทั้งหมดเลยนะครับ เราได้กั้นขึ้นมาแบ่งโซนเป็น walk-in closet กับห้องนอน ตรงนี้จะเป็นที่ติดตั้งทีวีนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะวางของโชว์ของต่างๆได้เลย สวยงามแน่นอน ตรงนี้ถ้าวางไว้ ส่วนข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เรามีการซ่อนไฟ มันคือการเล่นแสงเล่นเงา ข้างล่างจะเป็นลิ้นชักนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเปิดออกมาได้เหมือนเดิม soft close เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอีกโซนนึงครับ ตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนเข้ามาอยู่กันที่ walk-in closet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราทำเป็นตู้เสื้อผ้าทั้งหมดเป็นตัว L เลยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะใส่ของได้จุใจเลย ข้างบนเป็นที่ใส่สัมภาระพวกกระเป๋าเดินทางนะครับ สามารถที่จะแขวนเสื้อได้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นลิ้นชักทั้งหมดเลย จะมีบานใหญ่บานหนึ่งแล้วก็บานเล็กทั้งหมด หก บานลิ้นชักนะครับ ตรงนี้เราจะทำเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเปิดปุ๊บแล้วไฟติด เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ นี่ผมปิดปุ๊บ เหมือนเราปิดบาน ปิดบานปุ๊บ ไฟก็จะดับ แต่พอเราเปิดบานปุ๊บ ไฟจะติดอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น soft close เช่นเดิม หน้าบานเราตกแต่งไปด้วยคิ้วไม้นะครับ ตรงนี้เป็นงานพ่นสี ส่วนข้างบนจะเป็นการซ่อนไฟเพื่อความสวยงามและให้ความสว่างของห้องนะครับ ข้างบนก็จะเป็นการตกแต่งไปด้วยลามิเนตนะครับ ตรงนู้น ตรงนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันกับบานนี้เลยครับ แต่ว่าบานจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ภายในจะเหมือนกันหมด มีเซ็นเซอร์เช่นเดิม ส่วนตรงนี้จะเป็นบานกระจก ภายในก็สามารถที่จะแขวนของได้นะครับ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งค่อนข้างที่จะใหญ่เลยครับ เห็นได้ทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะใส่ของได้นะครับ เป็นลิ้นชักสองบาน ข้างบนเป็นบานเปิดนะครับ สามารถใส่ของได้เช่นกัน เป็น soft close เหมือนกันทุกบานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งสำหรับห้อง walk-in closet เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอีกโซนหนึ่งเลยครับ ตามผมมาครับ มาครับทุกคนตรงนี้เป็นอีกห้องหนึ่งครับเป็นห้องนอนสองถัดมาจากห้อง Master Bedroom หรือห้องนอนใหญ่นะครับตรงนี้จะเป็นที่วางเตียงนะครับหลังเตียงเราตกแต่งเพื่อความสวยงามตรงนี้จะเป็นการกุผนังพ่นสีแล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วไม้ทั้งหมดสองกรอบนะครับโต๊ะทำงานนะครับนั่งทำงานตรงนี้ได้เลยเรามีลูกเล่นเพื่อความสวยงามก็คือซ่อนไฟแล้วก็วางของได้ครับตรงนี้สามารถที่วางหนังสือวางแฟ้มเอกสารต่างๆได้เลยแล้วก็เก็บของได้จะโชว์ของก็ได้นะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นบานลิ้นชักเก็บของตรงนี้มี detail เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะไม่ให้คุณลูกค้าเจ็บขานะครับเวลาแบบเดินชนนะครับเดินมาปุ๊บนี่ฉลับไปได้ครับตรงนี้ไม่เจ็บแน่นอนตรงนี้ทั้งหมดเลยเป็นอุปกรณ์ soft close นะครับส่วนตรงนี้ เป็นที่วางทีวีนะครับตรงนี้เรากุผนังตกแต่งพ่นสีทำคิ้วไม้นะครับตรงนี้เป็นระแนงไม้แบบมนๆโค้งนิดนึงตรงนี้เป็นลิ้นชักครับผมทั้งหมดสี่บานลิ้นชักเลยครับเป็นอุปกรณ์ soft close ทั้งหมดเลยส่วนถัดมาจะเป็นตรงนี้เป็น walk-in closet เป็นบานเปิดนะครับภายในจะเป็นอุปกรณ์ soft close ทั้งหมดเลยฟังก์ชันภายในจะเหมือนกันหมดนะครับข้างบนสามารถที่จะใส่พวกกระเป๋าสัมภาระต่างๆได้นะครับกระเป๋าเดินทางตรงนี้ได้แล้วก็จะมีตัวเครื่องแป้งตรงนี้เรามีลูกเล่นเล็กน้อยนะครับสามารถที่จะใช้งานกระจกอันเก่าได้เราใช้กระจกตรงนี้เอาไว้ปิดอีกทีหนึ่งเป็นบานสไลด์เพื่อที่จะให้แต่งหน้าแบบฉ่ำๆเลยได้เห็นแบบตัวเองด้วยแล้วก็สามารถที่จะแบบออกไปดูอากาศภายนอกได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบานเปิดนะครับตรงนี้เราทำไว้สำหรับวางของวางของต่างๆตรงโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยน้ำหอมเครื่องสำอางต่างๆตรงนี้ก็เป็นบานลิ้นชักทั้งหมด สองบานลิ้นชักก็เป็นอุปกรณ์ soft close นะครับผมพาทุกคนไปอีกโซนนึงครับอีกห้องหนึ่งตามผมมาเลยครับ มาครับทุกคนอีกโซนหนึ่งครับอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งห้องนอนที่สามนะครับตรงนี้เข้ามาครับเราจะเริ่มจากตรงนี้เลยสามารถที่จะเอามาวางของได้เป็นการตกแต่งนะครับกุผนังขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นระแนงไม้แบบมนซ่อนไฟนะครับตรงนี้ข้างล่างเป็นบานเปิดนะครับวางของได้ใส่ของได้ครับผมแล้วก็หลังหัวเตียงนี่เลยครับเดี๋ยวผมพามาดูครับตามมาครับตามมาตามมาตามมาตรงนี้เราตกแต่งแบบนี้แต่ก็สามารถที่จะใช้หน้าต่างเดิมได้อยู่เพราะว่าเราทำเป็นบานสไลด์อย่างนี้นี่ยังใช้งานได้อยู่นะครับเปิดได้อยู่ใช้งานได้ทุกอย่างปกตินะครับซ่อนเก็บเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องใช้ม่านตรงนี้ก็มืดตึบนอนสบายใจครับตรงนี้เอาไว้วางของนะครับเราจะทำตรงนี้เป็นบานเปิดซ่อนไฟนะครับไว้โชว์ของได้เลยปลายเตียงตรงนี้จะเป็นที่วางทีวีนะครับสามารถที่จะตั้งก็ได้จะติดผนังก็ได้แต่ผมจะแนะนำให้ติดผนังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบานลิ้นชักเก็บของทั้งหมดสี่บานลิ้นชักนะครับนี่ Soft close เช่นเดิมโซนถัดมา walk in closet มีทุกห้องมาเลยครับ ตรงนี้ครับภายในเหมือนเดิม จะมีลิ้นชักนะครับ แล้วก็มีที่แขวน แล้วก็ข้างบนก็จะมีที่สำหรับวางสัมภาระก็คือกระเป๋าเดินทาง เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเปิดอย่างนี้ไฟติดเลย แต่ปิดบานปั๊บไฟดับ เปิดปุ๊บไฟติดนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกบานทุกห้อง แล้วก็ถัดมาครับ ตรงนี้เหมือนกัน ภายในตรงนี้สำหรับใส่เสื้อผ้ายาวเสื้อผ้าสั้นนะครับ เราแบ่งเป็นสองโซนได้ ก็ใส่กางเกงข้างล่าง เสื้อข้างบนก็ได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีให้วางเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้เพื่อสำหรับเครื่องสำอาง น้ำหอมได้เลยสำหรับการตกแต่งของทางเราก็คือจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานกระจกเดิมของโครงการได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบานลิ้นชักใช้งานได้ปกติก็คือเป็น soft close นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่วิทยาครับตรงนี้เป็นเจ้าของบ้านนะครับก่อนอื่นเลยครับพี่วิทยาผมต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับว่าให้โอกาสทางผมได้ทำงานหลังนี้นะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ได้ทำทั้งหมดเลยของบ้านหลังนี้นะครับ ผมอยากจะให้พี่วิทยาเนี่ยได้รีวิวหน่อยครับว่าตั้งแต่เจอผมเนี่ยจนงานทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ รีวิวให้ผู้ชมฟังนิดนึงครับ
ครับเบื้องต้นก็พอได้เริ่มงานได้ติดต่อเข้ามาก็ได้พูดคุยรายละเอียดเรื่องการออกแบบก็การออกแบบค่อนข้างไวรวดเร็วแล้วสรุปทำเริ่มต้นทำก็ทำตามเวลาตามกำหนดก็ดีครับแล้วก็งานที่ออกมาก็ใกล้เคียงกับที่ที่ที่ออกแบบไว้ครับ
ก็สุดท้ายแล้วครับ ก็อยากจะให้พี่วิทยาเนี่ยบอกกับผู้ชมนิดนึงครับว่าทางเราเนี่ยจะไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ
คือเบื้องต้นที่พี่ได้หลังจากซื้อบ้านพี่ก็ดูใน YouTube หาคนที่จะมาออกแบบบ้านหลายเจ้ามากก็ดูแล้วก็เลือกมาสองสามเจ้าแล้วก็มาเจอ Phenocon ด้วยแล้วก็อีกสองสามเจ้าแต่ว่าได้หลังจากได้พูดคุยกันได้เห็นความมุ่งมั่นที่อยากจะทำเนี่ยพี่ก็เลยตัดสินใจเลือกก็ก็คิดว่าเลือกไม่ผิดเพราะว่าได้ทำงานมาใกล้เคียงกับที่กันที่คุยไว้ครับแล้วก็งานก็เสร็จตามกำหนดที่ที่คุยกันไว้ก็อยากให้มั่นใจว่าถ้าเลือก Phenocon ก็งานจะจบแน่นอนครับไม่ไม่ไม่มีการทิ้งงาน
โอ้ขอบคุณมากเลยครับยังไงเดี๋ยวผมจะรบกวนทิ้ง
ครับครับ
contact ตรงนี้ไว้นะครับ สามารถที่ติดต่อเข้ามาสอบถามทางเราได้เหมือนกันครับ หรือว่าจะใช้บริการทางเราสามารถติดต่อตามช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ